ครับ เรากลับมา สู่ อี พี ที่ว่าด้วยเรื่องของการ สำรวจสภาพความเป็นจริง เครื่องมือตัวที่ห้าที่ชื่อว่า Flow Process Chart นะครับ เครื่องมือตัวนี้จริงๆก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่เป็นที่รู้จักแล้วก็มักจะใช้ กันเป็นเบื้องต้นนะครับในการที่จะสำรวจสภาพความเป็นจริงโดยเฉพาะของกระบวนการที่มีการเคลื่อนมีการไหล ไม่จำกัดเฉพาะ การผลิตอย่างเดียวนะครับเอาไปใช้กับกระบวนการอะไรก็ได้ผมเคยวิเคราะห์แม้กระทั่งกระบวนการเดินของพนักงาน เอ่อเอาเอาเอกสารไปถ่ายซีร็อกซ์นะฮะเราก็สามารถใช้เครื่องมือนี้ในการที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเขาเดินไปเยอะแค่ไหนเขาเขารอยังไงเขาทำงานยังไงจะปรับปรุงอะไรได้ไหมก็ยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนกระบวนการ การรอเข้าคิวของของเวชระเบียนโรงพยาบาลนะครับหรือหรือกระบวนการรอซื้อสั่งอาหารเนี่ยมันเอาไปใช้ได้แน่นอนเหมือนกันครับ ก็การวิเคราะห์เนี่ยหลักๆที่เขาจะให้ความสนใจเขาก็จะวิเคราะห์มองลงไปลึกในส่วนของ เรื่องของ ระยะทางในการที่เคลื่อน ว่าว่าการมีการเคลื่อนย้ายมีการเดินจากช่องหนึ่งช่องสองไปช่องสามเนี่ยระยะทางมัน มันมันมากแค่ไหน แล้วก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเวลาที่รอ นะครับรอคอยกับเวลาที่คุณทำงานจริงๆนะฮะว่าใช้เวลาในการแปรรูปหรือทำงานจริงๆสร้างคุณค่าแค่ไหน แล้วถ้ามันมีการวางก็จะดูในส่วนของวิธีการวางนะครับว่าวางกองกับพื้นหรือวางบนสายพานนะครับหรือวางใส่รถเข็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การขนย้ายย้ายไปด้วยวิธีไหน ซึ่งเหล่านี้ก็จะเห็นว่ามันเป็น ปัจจัยสำคัญที่ทำให้กระบวนการมันเคลื่อนมันมัน มันขยับไปได้ในขณะเดียวกันมันก็จะเป็นโอกาสที่จะปรับปรุงได้ทั้งนั้นเลยนะครับในในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพราะมันก็จะนำไปสู่การที่เราจะได้มีโอกาสในการที่จะไปเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานนะครับ ไปใช้ในการที่จะลดคนลดเวลารวมลดเวลาการรอคอยลดการปรับปรุงการเคลื่อนย้ายการเคลื่อนไหว แม้กระทั่งการจัดการการทำงานให้มันมีจังหวะ นะครับที่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าก็ใช้เครื่องมือนี้ในการที่จะเอาไปวิเคราะห์ได้นะครับ อ่ะเรามาดูตัวอย่างของเครื่องมือนี้กันนะครับ เอาละอันนี้คือตัวอย่างที่เรียกว่า Flow Process Chart จะเห็นว่าไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเขาก็จะใช้ลักษณะของการใส่สัญลักษณ์เข้าไปเหมือนกันแต่สัญลักษณ์นี้จะง่ายกว่านะฮะ ก็ก็ เเดี๋ยวเรามาดูกันไปแล้วกัน อย่าง อันนี้เป็นกระบวนการผลิตชิ้นงานกลึงเหล็กนะฮะ ผลิตชิ้นงานกลึงเหล็กเนี่ยเขาเข้าไปยืนดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะสังเกตแล้วก็จับเวลา นะว่าอ๋อมาเริ่มต้นจากมีการขนย้าย แล้วก็เอาไปกองพื้นโดยโฟล์คลิฟต์ ใช้เวลาสามสิบนาทีเนี่ยเราก็เห็นอ๋ออันนี้เป็นเราก็จะใช้สัญลักษณ์นี้ฮะสัญลักษณ์การขนย้าย หลังจากนั้นก็ไปรอฮะไปรออีกสัญลักษณ์การรอตัวนี้ รอไปอีกหกสิบนาทีกว่าจะได้ทำนะครับ แล้วสัญลักษณ์นี้ก็เป็นสัญลักษณ์การทำนะวงกลมเนี่ย การทำก็คือเขาตัดเหล็กเป็นสองท่อนนะฮะโดยพนักงานตัด การตัดตรงนี้ใช้เวลา หนึ่งร้อยห้าสิบนาที นะครับ โดยตัดเสร็จก็ลักษณะของการวางก็ยังกองกับพื้นอยู่ ก็วิเคราะห์ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับก็ก็ดูไปว่ากระบวนการเป็นยังไงเป็นยังไงไปเรื่อยๆในแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะแต่ละ step ไปเรื่อยๆจนจบ พอจบปุ๊บเราก็มาสรุปดู ว่าเอาล่ะจากกระบวนการเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราก็จะพบเห็นว่า มันมีการปฏิบัติอยู่ทั้งหมดเก้า เก้าครั้งนะครับ คิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา สองพันสามร้อยสามสิบ นาที เนาะ มีการเคลื่อนย้ายอีกแปดครั้งคิดเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ เคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่นั่นนะฮะในโรงงานรวมแล้วสองร้อยเก้าสิบเมตร มีการตรวจเช็คสองครั้งแปดนาทีแล้วก็มีการรอคอยห้าครั้งใช้เวลาไป ไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้านาที นะครับรวมทั้งหมดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ขั้นตอน นะฮะพอพอเราได้วิเคราะห์ข้อมูลก็เห็นภาพชัดดีเหมือนกันว่ากระบวนการนี้เป็นยังไงพอเราเห็นนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิด ไอเดียที่จะเอาไปปรับปรุงได้ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดไม่มีข้อข้อมูลพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะปรับปรุงอะไร นะครับซึ่งอันนี้ถ้าถ้าเป็นเวิร์กช็อปผมก็จะถามนะครับผู้เรียนว่าเห็นโอกาสในการจะปรับปรุงอะไรได้บ้าง นะครับซึ่งซึ่งอย่างน้อยเลยเมื่อกี้เราเห็นแล้วแหละว่า มีการยังไงครับเคลื่อนย้ายต้อง สองร้อยเก้าสิบเมตรหรือที่เป็นสามสามเมตรอาจจะอาจจะลดเรื่องของการเคลื่อนย้ายก็ได้เนาะ นะครับหรือสามร้อยเจ็ดสิบห้านาทีของการรอคอยเนี่ยคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นโอกาสในการที่จะปรับปรุงได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการ วิเคราะห์โดยใช้ Flow Process Chart แล้วก็มาปรับปรุงโดยการลดการเคลื่อนย้ายลดการรอคอยนะครับ หรือพอเรามีข้อมูลอย่างนี้เราก็สามารถอาจจะพลอตออกมาเป็น เป็น เป็นกราฟอย่างนี้จะเห็นว่ากระบวนการนี้มีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขั้นตอนพอเราเห็นภาพอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นเลยว่ามันจะมีบาง กระบวนการนะครับที่ใช้เวลาเนี่ยเยอะกว่าเพื่อนนะแกนแกนตั้งเนี่ยคือแกนเวลา จะเห็นว่ากระบวนการที่เขียนว่ากลึงละเอียดใช้เวลาถึง สี่ร้อยแปดสิบ เราก็จะเห็นแล้วว่าโอกาสที่จะปรับปรุงถ้าเราสามารถ ลด เวลาการทำงานของกระบวนการนี้ลงไปได้นิดนึงนะฮะก็จะ สามารถลดการรอคอยของกระบวนการอื่นๆที่เขาทำได้เร็วกว่าได้เลยไม่ว่าจะเป็นกระบวนการนี้กระบวนการนี้กระบวนการนี้ นะครับก็ก็จะก็จะลดการรอคอยได้เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวอย่างนึงของการปรับปรุงที่เขาเรียกว่า ปรับแก้กระบวนการที่เป็นคอขวดนะฮะคอขวดมันเหมือนกับว่าเขาโฟล์กันอยู่เขาไหลๆกันอยู่ดีๆแต่มีกระบวนการเนี้ยมันทำให้ทุกอย่างมันอั้นอยู่ ก็ก็เราก็จะเป็นอีกโอกาสในการที่จะปรับปรุงกระบวนการนี้นะครับ อะไรก็ตามนะฮะกระบวนการนี้ก็ไม่ได้ว่าจะปรับปรุงไปได้ แล้วแล้วพอลดลงไปแล้วก็ได้เลยเพราะว่าเขาลดไปอย่างมากเต็มที่เนี่ยก็ไม่เกินสี่ร้อยนะฮะพอลดไปผ่านสี่ร้อยเนี่ยมันก็จะไปเจอกระบวนการอื่นที่เป็นคอขวดแทน นะก็ต้องไปคิดต่อนั้นกระบวนการปรับปรุงมันก็จะสามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างไม่สิ้นสุดเลยนะครับเพื่อให้กระบวนการมันเร็วขึ้นลดการรอคอย ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่ง เราสามารถจะปรับปรุงอะไรได้อีกนะครับ เอ่อถ้าถ้าถ้าอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับจะเห็นว่า มีกระบวนการไหนที่ที่ที่ว่าทำงานไม่เต็มไม้เต็มมือบ้างนะครับเมื่อกี้เห็นแล้วล่ะมีการรอคอยหลายอันแต่ว่า กระบวนการที่หนึ่งเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องเป็นคนเริ่มใช่ไหมเขาเป็นคนเริ่มเนี่ยเขาก็ รอไม่ได้หรอกเขาก็ต้องเริ่มไปแต่ว่าทำเร็วทำเร็วทำเร็วไปเนี่ยสุดท้ายมันก็ไปของมันก็ไปกองรออยู่ที่กระบวนการที่สาม เพราะอันนี้เขาทำช้าถูกไหมฮะ ดังนั้นถามว่ามีโอกาสทำอะไรได้ถ้ามองอย่างนี้บางทีเนี่ยเราก็อาจจะสามารถที่จะนะครับ แทนที่จะปล่อยให้กระบวนการที่หนึ่งแล้วทำเร็วแล้วก็ไปของกองรอเนี่ยก็อาจจะคิดเรื่องของการรวมกระบวนการได้นะหนึ่งกับสองนี่รวมกันก็ยังใช้เวลาแค่ แค่สองร้อยห้าสิบนาทีเอง ถูกไหมฮะสองร้อยห้าสิบนาทีก็ยังยังเร็วกว่ากระบวนการที่สามอยู่อยู่อยู่ดีเพราะฉะนั้นแทนที่จะปล่อยให้มีคนทำงานสองคน เราอาจจะรวมกระบวนการสองกระบวนการนี้เข้าด้วยกันแล้วใช้คนทำงานให้เหลือหนึ่งคน นะครับถึงจะช้าลงสักหน่อยนึงแต่มันก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะมันจะมีกระบวนการที่ช้ากว่ากระบวนการอื่นที่ช้ากว่า นั้นก็เป็นโอกาสในการที่จะลด จำนวนคนเอาคนไปทำงานที่จุดอื่นที่มีความสำคัญกว่าก็ได้ นะครับ หรือแม้กระทั่งเมื่อกี้ที่ผมพูดไปอันหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเราได้วิเคราะห์แล้วเนี่ยเราเห็นว่า เราเห็นว่า ลูกค้าจริงๆเนี่ยมีความต้องการสินค้าเนี่ย อาจจะโดยเฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งเขาต้องการสองชิ้น นะครับ วันหนึ่งใช้สี่ร้อยแปดสิบนาทีเนี่ยเพราะฉะนั้นอัตราเฉลี่ยของเวลาที่ลูกค้าต้องการอาจจะอยู่แค่สองร้อย สี่สิบประมาณนี้สมมตินะฮะ เขาเขาเขาต้องการให้จังหวะจังหวะการทำงานของของบริษัท แต่ละขั้นตอนอยู่เท่านี้บางทีอาจจะเป็นโอกาสในการ rearrange นะฮะหรือจัดใหม่ โดยจัดทุกกระบวนการเนี่ยให้มันมาสอดคล้องด้วยระยะเวลาความเร็วเนี่ยสอดคล้องกับจังหวะความต้องการของลูกค้าพอดี ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ทำให้เราสามารถ เรียกว่านอกจากลดเวลาลด ลดความสูญเปล่าได้แล้วเนี่ยเรายังสามารถผลิตสินค้าที่ลูกค้าต้องการ นะครับในเวลาที่ลูกค้าต้องการในจำนวนที่ลูกค้าต้องการเท่านั้นซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่ที่เป็นหัวใจของการผลิตที่จะทำให้เราลดความสูญเปล่าได้ ครับ